สวัสดีท่านผู้ชมครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ วันนี้นำเสนอแปลงสวยแปลงเล็กนะครับ อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมครับ สวนทุเรียนราคาจะถูกจะแพงนะครับอยู่ที่1อันดับ1คือทำเลนะครับ อันดับ2คือเอกสารสิทธิ์ อันดับ3คืออายุทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นทำเลทองนะครับ อยู่ติดถนนลาดยางเลยครับท่านผู้ชมครับ มีทุเรียนกระดุม 7-8 ปีถึง 23 ต้นนะครับ ให้ผลผลิตแล้ว 3 ต้น เป็นที่โฉนดด้วยนะครับ 1 ไร่ครึ่ง ทุเรียนต้นสวยสมบูรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีที่ว่างเปล่าเหลือไว้ปลูกทุเรียนหรือว่าจะปลูกบ้านได้นะครับ ขายยกแปลง 3 ล้านบาทนะครับ พร้อมโอนต่อรองได้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่สวยเหมือนสวนสาธารณะเลยครับทุเรียนต้นสวยนะครับ อยู่เขตพื้นที่ข่วงน้ำขาวอำเภอเมืองตราดนะครับนี่ครับ อยู่ในเขตชุมชนนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย ติดถนนลาดยาง ติดทางสาธารณะนี่ครับ มีสระน้ำ1ลูกนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม นัดดูสถานที่จริงต่อรองราคากันได้นะครับ นี่ครับ ดูความสวยสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้า มีโฉนดแล้วทำเลดีแล้วนะครับ ต้นไม่สวยราคาก็ตกนะครับ อันนี้ก็ สวยครบจบนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ เสนอนะครับ บ้านสวนที่ดิน โดยเฉพาะสวนทุเรียนสวยๆนะครับ ให้ท่านได้พิจารณากันครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามแล้วก็จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับ ฝากลงคลิปก็ติดต่อแอดมินเทพใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผม